เดี๋ยวออกจากพื้นที่เลย
จริงรามเกียกินนมประชาชนจ้า
โอ้ยขามันเสีย ไปกินเขา
เออมาช่วยเชียร์ดับเลยดับเลย
ดับเลยดับเลยจะได้กลับบ้านเร็ว
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
เพื่ออะไร
แต่มาดูดิ
เอาไปอยู่ดอกน้ำตำหนิรถรับเพลิงเอาไปอยู่
เออรอยางกับยี่สิบอันเนาะ
มาไปเป็นยิงตัวมันมาดู จะไปหยอกมันเดียว เป็นปัญญาอ่อน
รอยางกับยี่สิบอันเนาะ มองไม่เห็นอยู่
เป็นอยู่มัดมืออะไรพูดนี่
ไปฝั่ง
ยางสองสาม
เดี๋ยวฝั่งเขาฝั่งนู้นเนาะด่า
บ้านเขาแล้ว
คุยกับปาเกียงปาเกียงละ
อยู่ในเมืองนี่วุ่นวายกันหมดเลย
โอ้ยตำรวจมาเต็มท่าท่าละ
อันนี้มันอยู่นอกเมืองอยู่นี่
ถึงจับความแล้วนี่
นี่อยู่นอกเมืองอยู่
หายังก่อนคือ ต่างมลพิษรบกวนชาวบ้าน เด็กหน่อยกำลังนอนนอนรับ
เฮ้ยไฟน้อยย่อมแพ้น้ำ
ตำรวจโทษจับเลยเหรอ
มึงดูไอ้มันมันโยนน้ำไปไฟมันลุกแรงแรงกว่าเดิมนะ
มันก็จะหมดแล้วนี่
ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
เรือน้ำเรือทางเรือนี่กี่อัน
ไว้มันนั่นแหละเดี๋ยวกระดับ
เอออย่าไปเฮ็ด ขอไก่ดีเด่นนั่นหนึ่งไหม นี่คือตัวปีคุ้ย
คือว่า
ยัง
ที่จังดาวอื่นมั้งวะ
ศพศพ
อืม
ฟิล์มศพ มันรู้คือว่ามีฟิล์มศพป่ะ นี่วะ มันกดบางใด
อืม
กดบางใดมีฟิล์ม ตัวใด
กดเอฟเฟกต์มัน
เรื่องไหนเอฟเฟกต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
เอ็กเอ็กเอ็กเอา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 นี่มาแล้วเอ็กเอ้ย เอ็ก เอาอันนี้มา ตัดตัดรถน้ำแล้วลูก
จะอะไรกินได้เลย
ไม่ยอมมันบอกมันนิ่งสวงมันสิ
เออมันก็ไข่กว่าเดิมเนาะ
บ้านคนแล้วเห็นไหมหลังคาเรารู้ ปากเจงได้ ปากเจงหมดเลย เจงมาสั่งวะ ปากเกียงวะใหญ่ปากเกียงวะ
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ สาดใส่เปียกเลยสาดใส่เปียกเลย
ถ้าเมนถ้าเมนรถดับเพลิงปุ๊บมาแล้วนี่เจ๊เอาเลยแล้ว บอกเฮ้ยครับบอกเฮ้ย มันเริ่มเริ่มมันเริ่มลางๆแล้วนะ
ต้นเล็กชั่วระเบิด สลักหนู
เล็ก
บ่มลงแบบเบา
นี่นี่
ดีเราจะไปรอสุกไปบุญ
เอาระเบิดระเบิดระเบิดปลาดีกว่า
ต้องทำไม
เฮ้ยตัวนั้นจะไปติดอีกแล้วพื้นดูทุนมึงต้องเก็บติดให้ด้วยหนูหนูเคยอายากองทมหนูนู่เห็นไหมตอนนั้นน่ะ กองเขาใหญ่อัน เฮ้ยรอทมเราต้นหนู
เธอสนองมาเป็นรถไอ้บอล
อะไรคือแต่แอบด้วยรู้ว่าเจ้าเขียนกันได้เอ้า
ฮีโร่เนาะฮีโร่กี่เธอเสด็จเองเอ้า
ฮีโร่ไม่มาสิ